บุษบาคาเฟ่เดือนธันวาคม เพลิดเพลินวันหยุดสุดสัปดาห์ กับการแสดงศิลปะพื้นบ้าน เสาร์ที่ 4 ธันวาคมพบกับมโนราคณะ ไข่เหลี่ยมวิเชียรสอนชัย
ไม่ถูก
เสาร์ที่ 11 ธันวาคมพบกับมโนราคณะ สมพรจิตรักษาศิลป์ เสาร์ที่ 18 ธันวาคมพบกับลิเกคณะ รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี ในท้องเรื่อง สุดแค้นแสนรัก
ถึงวาระ จอมจตุรงค์รี
เสาร์ที่ 25 ธันวาคมพบกับลิเกคณะ เฉลิมชัยมาลัยนาค ในท้องเรื่อง เกียรติศักดิ์ทหารเสือ
เป็นไรมากไหมพี่ ขอโทษ ทำใจดีๆไว้นะ
บันเทิงครบรถส่งท้ายปีตลอดเดือนธันวาคมที่บุษบาคาเฟ่ช่อง 38 Good TV โทร 02 026 3399